ช่วงเรื่องเด่นวันนี้ครับมาดูแลสุขภาพแบบองค์รวมกันนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนโดยเฉพาะ ช่วงหลังสงกรานต์ครับอากาศก็ร้อนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับบางทีก็มีฝนตกด้วยหลายๆคนป่วยนะครับมีอาการเป็นไข้หวัด วันนี้เนี่ยจะมีคำแนะนำมานะครับสำหรับใครที่เป็นไข้หวัดนะครับจะมีการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมอย่างไรนะครับโดยจะมาพูดคุยกับอาจารย์ชูเกียรติชัยลือกิจนะครับเจ้าของลานนาเรเนซองศูนย์ดูแลภาพชีวิตครับอยู่ในรายการของเราครับแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อืมไข้หวัด
ครับวันนี้ ครับ
ฮะ
วันนี้สองท่านก็จะพูดออกเหน่อช้านิดนึงเพราะอากาศร้อนจัด
ครับ
ใช
นะครับ
อืม่
มันเหนื่อยอ่ะ
อุณหภูมิในห้องส่งกับอุณหภูมิข้างนอกวันนี้ต่างกันมาก
ฮะ ครับ
วันนี้ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม องศา นะครับ ก็ดูแลกันให้ดี
มันเหนื่อยอ่ะ
ครับ
นะครับสิ่งที่น่ากลัวในในระยะต่อไปเนี่ยเราจะไม่ได้เจอแค่ไข้ไข้หวัด
ค่ะ
ไข้หวัด
แต่ไข้แดดจะมาแรงกว่าไข้หวัด
มา
อืม
นะครับวันนี้เราจะเข้าไปลึกถึงว่าไข้แดดกับไข้หวัดนี่ต่างกันยังไง
อ่า
อาการแสดงออกต่างกันยังไง
ครับ
และก่อนเราจะเริ่มกันตรงนี้เราจะมาดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เกิดไข้แดดไข้หวัดเนี่ยเพราะอะไรก่อน
อืม
อืม
นะครับอ่า
อืม
สาเหตุเนาะอาจารย์นะ
ครับต้นเหตุก่อนว่ามายังไง
อืม
อ่า
ทีนี้ร่างกายมนุษย์เราเนี่ยเวลาเราพูดถึงดุลภาพชีวิตสมดุลนะครับก็คือร่างกายเราเนี่ยประกอบหลักๆเอาเป็นภาษาพื้นบ้านเรียกว่าสี่ธาตุ
ครับ อืม
ดินน้ำลมไฟนะครับแต่ทราบไหมครับว่าในระบบของดินน้ำลมไฟเรามารวมกันแล้วเนี่ยเวลาเรานะครับหายใจเราดื่มน้ำเรากินอาหารบริโภคเราออกกำลังกายนะครับเราพักผ่อนให้เพียงพอหรือไม่ไม่ก็แล้วแต่เนี่ยพอรวมกันอยู่ในระบบของร่างกายแล้วเนี่ยส่วนใดเนี่ยเป็นองค์ประกอบหลักมากที่สุด
ครับ
ระหว่างลมหายใจน้ำหรืออาหารหรือการออกกำลังกายการพักผ่อนอาหารห้าหมู่
น้ำป่ะคะ
น้ำใช่ไหมครับจริงๆร่างกายเราเนี่ยประกอบด้วยน้ำเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกอวัยวะส่วนเลย
อืม ครับ
แต่จำได้ไหมครับว่าเราเกิดมาเนี่ยสิ่งแรกที่ทำให้เรามีชีวิตได้คืออะไรครับ
ลมหายใจ
ลมหายใจ
เอา
นะครับ
อืม
ฉะนั้นในธาตุลม
ครับ
กับธาตุไฟเนี่ย
ค่ะ
หลักๆอยู่ในลมหายใจ
อ
อื
นะครับ
ืม
ม
อ่าทีนี้สิ่งที่เราพูดถึงว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ในระบบร่างกายเนี่ยคือระบบหมุนเวียนเลือด
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเ, เวลาเราเจ็บป่วยนะครับการแสดงการไม่สมดุลกับภายนอกกับภายในระหว่างร่างกายกับสภาพแวดล้อมเนี่ยก็คือระบบหมุนเวียนเลือดเป็นหลักเป็น
ค่ะ
อืม
สำคัญฉะนั้นหน้าที่ขององค์ประกอบหลักของการหมุนเวียนเลือดเนี่ยเป็นการสะท้อนถึงการสมดุลภายนอกและภายใน นะครับทีนี้ ประกอบองค์ประกอบธาตุดินน้ำลมไฟเนี่ยสี่ส่วนนี้ล้วนแต่อยู่ในระบบของเลือดทั้งนั้น ถูกไหมครับไม่ว่าคุณจะบริโภคอะไรเข้าไปก็แล้วแต่เนี่ยฉะนั้นเลือดเป็นตัวปันพาหะพาหนะในการนำพาส่งสารอาหาร
ครับ
ส่งอากาศออกซิเจนนะครับส่งในเรื่องของการขับถ่ายนะครับตอนนี้เราพูดถึงว่าเวลาเราเนี่ยร่างกายเราไม่สมดุลเนี่ยสิ่งที่เตือนภัยเราเนี่ยคือโรค
อืม
นะครับโรคที่ยังไม่ร้ายแรงเช่นไข้หวัดนะครับไข้หวัดธรรมดาเนี่ยเป็นการเตือนภัยว่าเราเริ่มไม่สมดุลกับภายนอกแล้วนะให้เรารีบไปหาวิธีการฟื้นฟูดูแลสุขภาพของเรานะครับฉะนั้นเวลาเราหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยปกติมนุษย์เราจะเข้าใจว่าเราหายใจออกทางจมูก
ครับ
ค่ะ
อืม
เข้าออกทางจมูก
อืม
แต่รู้ไหมครับว่าใน ร่างกายโดยสรีระองค์รวมแล้วเนี่ย ตัวหลักๆที่ทำให้เผยเขาเรียกว่าการออกลมหายใจการขับของเสียนะครับเป็นลักษณะของออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์เยอะที่สุดเนี่ยคือผิวหนัง
อ
อื
ื
ม
ม
ไม่ใช่แค่ลมหายใจทางจมูก
ครับ
นะครับนั่นคือสาเหตุที่ที่มาว่าทำไมถึงมีไข้แดดออกมา
อืม
นะครับตอนนี้เราจะเข้าไปลึกนะครับ
อืม
ไข้แดดจริงๆเนี่ยคืออะไรกันแน่นะครับอันนี้เราเข้าไป
ใช่ป่ะโดนแดดแล้วเป็นไข้ไหมอาจารย์
ปกติเนี่ยถ้าคนทั่วไปในยุคที่เรายังไม่เคยเจออากาศร้อนขนาดนี้เราคิดว่าเราออกไปยืนกลางแจ้งกลางแดดนั่นแหละครับแล้วเราจะเจอไข้แดดแต่จริงๆในยุคนี้มันไม่ใช่แล้วนะครับคุณหมอมีคนไข้หลายรายที่ไม่ใช่ไปยืนกลางแจ้งแต่เพราะป่วยอยู่ในร่ม
อืม
มันอบมันอะไรอย่างเงี้ยเหรออาจารย์มันอ้าวมันอะไรอย่างงี้ป่ะ
มันอบมันร้อนมันอ้าวคือไม่ได้ติดแอร์
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วคนเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่
ค่ะ
โดยเฉพาะคนสูงอายุและเด็กวัยประมาณยังไม่ถึงสิบขวบด้วยซ้ำนะครับจะมีปัญหาว่าพอเจอในที่อับนะครับอับชื้นหรือว่าร่างกายสุขภาพเนี่ยขับถ่ายน้ำตามผิวหนังไม่ไม่ค่อยดีนักหรือว่าสารอาหารที่บริโภคแต่ละมื้อเนี่ยไม่ดูดซึมเข้าไปเป็นภูมิต้านทานของร่างกายนะครับส่วนคนสูงอายุเนี่ยคือเหี่ยวแห้งแรงน้อย
ค่ะ
ครับ
แล้วก็
อืม
ดูดสารอาหารไม่ค่อยดีนะครับคนกลุ่มพวกนี้เนี่ยนั่งอยู่ในบ้านก็เป็นไข้แดดได้
ค่ะ
อืม
อืม
นะครับอาการที่แสดงออกคืออะไรครับอาการแสดงคือหนึ่งเมื่อยล้าทั้งตัว นะครับแล้วคนส่วนใหญ่คนเหล่านี้เนี่ยเมื่อยล้าและหาสาเหตุไม่เจอไปโรงพยาบาลเนี่ยก็ไม่มีไข้
อืม ค่ะ
นะครับหมอก็จะให้ตัวเอสไพรินมาทานหรือว่ายาเขาเรียกว่าคลายกล้ามเนื้อมาทาน
ครับ อืม
แต่พอทานแล้วข้ามวันไม่ดีขึ้น แต่ถ้าเป็นเด็กเล็กเนี่ยจะตายข้ามวันคือเรียกว่าเส้นเส้นเลือดโลหิตฝอยแตก
อืม อืม อืมเด็กเล็กๆอย่างเงี้ย
อืม
ครับข้ามคืน
เหรอคะภูมิต้านทานยังไม่ค่อยแข็งแรง
ฮะคืออาการเหล่านี้จะไม่ได้แสดงออกทันทีเฉียบพลันว่าเส้นเลือดแตกแต่จะค่อยๆซึมออกมา
อืมอืม ค่ะ หรอ
เพราะอะไรครับเพราะแรงดัน
แล้วเราจะสัง
สูบฉีด
สังเกตน้องยังไง
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นกับภายในร่างกายเวลาที่เราเป็นไข้แดด
อ่าเราจะรู้ได้ไง
จริงๆที่ตะกี้คุณหมอบอกว่าเวลาที่เราเนี่ยคลายนะครับออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยผ่านผิวหนังและจมูก
ผิวหนัง ค่ะ
เวลาที่เราผ่านเนี่ยก็คือคนเด็กเหล่านี้หรือผู้ใหญ่เหล่านี้เนี่ยการเขาเรียกว่าระบบของการขับเหงื่อเขาไม่ดี
อืม
นะครับ มนุษย์เราร่างกายเราเนี่ยผิวหนังเนี่ยเพื่อขับของเสียออกทางผิวหนังนะครับหรือว่าการคลายน้ำออกเพื่อ
โอ้หนูขับดีมาก
ครับ
ปรับสมดุลกับภายนอก
ค่ะ
อืม
แต่พอเราปรับไม่ได้เนี่ยคือเฉียบพลันในการแสงแสงแดดจัดเนี่ยหรือว่าความร้อนจัดเนี่ยจะดูดเอาความชุ่มชื้นจากร่างกาย
อืม
พอดูดออกไปมากๆเนี่ยร่างกายต้องการระงับระงับไม่ให้เกิดการเสียน้ำมากกว่านั้น
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นต่อมเหงื่อจะปิด
อืม
พอต่อมเหงื่อปิดปั๊บเนี่ย
อืม
การขับถ่ายของเสียหรือว่าการสร้างภูมิคุ้มกันภายในเนี่ย
ของเสียมันก็ไม่ดี อืม
ก็จะถูกปิดในเรื่องของการ
อืม
จ่ายออกซิเจน
อืม
พอพอออกซิเจนถูกระงับการจ่ายปั๊บเนี่ยมันก็จะปิดไปตามอวัยวะละ
อืม
อา
อืม
พอปิดปั๊บจะรู้สึกไม่อยากทานอาหาร
อืม
อืม
แต่ไข้จะไม่ขึ้น
ครับ
นะครับ
เหมือนจะแบบจะเวียนหัวจะอ้วกจะอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อาจะอ้วกจะอาเจียนเวียนหัวหน้ามืดแล้วก็ไม่มีแรงทั้งตัวเลย
หน้ามืดเออ ใช
อืม
่
ปวดเมื่อยมากนะครับ
อุ้ยต่างจังหวัดอะเฟซว่าต้องเป็นเยอะแน่เลยอาจารย์
เยอะมากเยอะมากเยอะมาก
เพราะตอนที่ไปอยู่ต่างจังหวัดนะช่วงสงกรานต์อะโอ้โหไม่อยากจะไปไหนเลย
อ่า
มันเหมือนจะไม่สบายอะค่ะ
ครับเป็นเช่นนั้นนะครับแล้วก็พออย่างนั้นปั๊บเนี่ยโดยเฉพาะเด็กเนี่ยจะเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ไปพักแล้วรู้สึกว่าปวดเมื่อยแต่ไม่รู้เป็นอะไรไม่มี
อ๋อ เออเนี่ยเด็ก
อืม
ไข้
เนี่ยน่ากลัว
หาสาเหตุไม่ได้
ไม่มีไข้เด็กวัยอนุบาลจะเป็นกันเยอะนะครับแล้วก็พอนอนข้ามคืนโรงพยาบาลปั๊บทีหนึ่งทีสองปั๊บเส้นเลือดสมองเขาให้
ครับ
เส้นเลือดฝอยค่อยๆแตกแล้วก็
เส้นเลือดฝอยค่อยแตก
ตีสี่ตีห้าก็ตาย
เออเนี่ย
ตอน
มัน
แล้วจะรู้
เช้า
มันร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตเลยเหรอฮะ
ได้ยังไงอ่ะเออ
ข้ามวันเลยฉะนั้นมันร้ายแรงกว่าไข้หวัดหมูไข้หวัดนกที่ว่าสามวัน
เออ
เออ
ตายเจ็ดวันตายอันนี้นี่คือข้ามคืน
แล้วไม่รู้ด้วยอยู่ข้างในอย่างนี้เหรอคะอาจารย์เส้นเลือดฝอยแตก
นะครับ แต่เป็นถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยความดันโลหิตจะฉีดสูง
อ่าความดันโลหิตลง
นะครับ ฉะนั้นวิธีวิธีการดูแลตรงนี้เนี่ยต้องค่อนข้างจะเข้าใจว่าไข้แดดเนี่ยจะมีอาการหนักเนื้อหนักตัวปวดเมื่อยมาก
อืม
อืม
แต่ไข้จะไม่มี
อาบน้ำหายไหมอาจารย์
อืม
เอ่อมันเป็นการปิด
ไออาการแบบ
ปิดของต่อมเหงื่อและอวัยวะภายในปิดของการขับถ่ายของสารอาหารการดูดซึมสารอาหาร
อืม
ปิดหมดเลยข้างในอ๋อ
ในระบบภูมิคุ้มกัน ปิดไปทีละทีละอวัยวะ
อัตโนมัติเลยเหรอโอ้
อืม
พอปิดไปปั๊บอย่างนั้นเราจะหาไม่เจอต้นเหตุตาการจะฟ้องว่าหนักเนื้อหนักตัวแล้ว
อ่ะหนักเนื้อหนักตัวแล้วอย่างนี้เราเราทำอะไรต่อจากนั้นดีอาจารย์คะเพื่อจะได้ไม่ต้องไปถึงแบบเส้นเลือดฝอยอะไรอย่างเงี้ย
ปวดเมื่อย ครับอันนั้นคือวิธีเขาเรียกว่าแก้ไข
ครับ
นะครับแต่ตอนนี้สิ่งที่เราต้องควรมาคุยกันวันนี้เนี่ยนอกจากการแก้ไขแล้วเนี่ยคือป้องกันก่อน
อ่า
อืม
เราต้องรักษาดูแลทั้งปลายเหตุและต้นเหตุ
อ๋อ
ครับ
ต้นเหตุคือการป้องกัน
อ๋อ
อืม
โอเค
นะครับปลายเหตุคือการรักษาอาการที่เป็นอยู่
ป้องกันยังไงดีครับ
อ่าแล้วป้องกัน
นะครับ
อืม
ในขั้นแรกนะครับพยายามดื่มน้ำให้มากขึ้นในอากาศ
ช่วงหน้า
อืม
ที่ร้อนใช่ครับ
ร้อนอย่างเงี้ยนะอาจารย์นะ
ฮะ
น้ำนี่ไม่ใช่น้ำเป๊ปซี่โคลาหรืออะไรพวกนั้น
เอาน้ำเปล่าบริสุทธิ์
น้ำเปล่าอุณหภูมิ
น้ำเปล่า
อืม
นะครับอ่าไม่ใช่น้ำอัดลม
ปกติไหมคะอาจารย์
ควรจะเป็นอุณหภูมิปกติหรืออาจจะเย็น
ครับ
แต่ยากเย็น
นิดหน่อย
อืม
นิดนึงเนอะ
แต่ไม่ไม่เย็นจัดนะครับถ้าเย็นจัดเนี่ยจะทำให้เส้นเลือดฝอยแตกง่าย
ค่ะ ปวดหัวสุดๆอะเวลาเย็นจัดอะ
นะครับเย็นจัดจะเส้นเลือดแตกง่ายเลย
อืม ปกติถ้าไม่ใช่หน้าร้อนก็วันละสองลิตรที่เขาแนะนำแต่ถ้าหน้าร้อนขนาดนี้ต้องเพิ่มปริมาณมากขึ้นไหมครับ
อืม
ถ้าเป็นจริงๆสุภาพบุรุษเนี่ยปกติก็สองลิตรครึ่งแต่สุภาพสตรีเพราะมีระบบฤดูกาลเนี่ยก็ประมาณสามลิตรอยู่แล้ว
ครับ อืม อืม
นะครับแต่ในด้านร้อนเนี่ยพยายามดื่มให้มากตอนช่วงสิบโมงถึงเที่ยงแล้วก็บ่ายสองบ่ายสามช่วงนี้ดื่มให้มากแต่ไม่ใช่กลางคืนก่อนนอน
ครับ อืม ครับ
ใช่
เท่าไหร่นักนะครับ
อ่า
ปวดฉี่
ฮะ
นี่อันที่หนึ่งในเรื่องของน้ำและน้ำจำเป็นต้องเป็นน้ำบริสุทธิ์น้ำ
ครับ
อืม
reverse osmosis นี่ถือว่าเป็นน้ำ
อืม
ค่ะ
บริสุทธิ์นะครับอันที่สองคือเวลาที่เราเดินออกไปข้างนอกเนี่ยพยายามหาหมวกใส่
อืม
นะครับอากาศที่ร้อนจัด
กางร่มอะไรอย่างนี้ได้ไหม
กางร่มได้ก็กาง
กางร่มนะครับกางร่มนี่ดีที่สุดเพราะ
ดีมาก
ครับ
ว่ามีการถ่ายเทของลมแ
ใช่
อืม
ต่ถ้า ไม่เท่วัยรุ่นชอบเท่นะ
ก็ใส่หมวก
ครับ
ใส่หมวกตอนนี้เวลาเราเลือกหมวกก็สำคัญนะครับเวลาเราต้องการหมวกเท่ๆสีเข้มๆเนี่ยพยายามหาครึ่งหนึ่งเนี่ยที่เป็นลักษณะของระบายลมได้
อืม ครับ อืม เป็นตะข่าย
โปร่ง
นะครับโปร่งนะครับแต่ถ้าเราหาไม่ได้เป็นลักษณะโปร่งครึ่งหนึ่งเนี่ยเราต้องการแบบทึบเนี่ยให้
อืมครับ
ๆก็ให้มันสีสะอาดสะอาด
โปร่งแสง สีขาวนะครับแต่ไม่จำเป็นจะต้องลงยันนะครับ
อืม ครับ
นะครับ
จะได้ไม่ดูดเนอะอันนี้จะไม่ดูด
ให้เป็นทั่วไป
อ่า
แสงอาจารย์นะ
นะฮะไม่ดูดแสง
อืม
ครับ
นะครับนี่อันที่สองอันที่สามคือถ้าเราหาอุปกรณ์เหล่านี้ไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
ยืนในที่ร่ม
อืม
นะครับส่วนคนที่มีพาหนะรถยนต์
อืม อืม
ครับ
เวลาจะก่อนขึ้นรถเนี่ยกรุณาสังเกตนิดนึงว่าเปิดรถเปิดประตูทิ้งไว้สัก สองถึงสาม นาทีแล้วเปิดแอร์ให้ไล่อากาศออก
ใช่ แรกกับร้อน
ถ้าไม่งั้นเนี่ยก็คือจะเก็บตรงนั้นแหละเป็นสภาวะที่ปรับภายในแล้วก็จะมีเคมีบางอย่าง
อ๋อ
ใช่เขาบอกไปเป็นมะเร็งได้ด้วยนะอาจารย์
ที่อยู่ในรถ เบาะ ครับ จะมีสารไบโอไซยาไนด์ข้างในนะครับในลักษณะของ
เออสารอะไรอ่ะ ทั้ง
หนังนะฮะหนัง
ถ้าเบาะผ้าล่ะคะอาจารย์
เบาะผ้าก็ดีแต่ปรากฏว่านอกจากเบาะผ้าแล้วเนี่ยคอนโซลสิ่งเหล่านี้เป็นพลาสติก
อ๋อใช่
ก็หนัง
นะครับอ่าเป็นพลาสติก
เนี่ยเพิ่งมีคนบอกเฟซเองอะถ้าเกิดว่าเอารถตากแดดไปร้อนๆเนี่ยนะใ
อืม
ฮะ
ห้เปิดระบายให้ดีเลยนะเพราะตัวเป็นสารก่อมะเร็งเลยนะในรถอะ
ประมาณสองถึงสามนาที ครับแล้วก็โดยเฉพาะสุภาพบุรุษถ้าไม่ต้องการเอ่อเป็นเรื่องต่อมลูกหมากอักเสบต่อมลูกหมากโตแล้วก็มะเร็งต่อมลูกหมากหรือว่าเสื่อม
เออ ค่ะ
ครับ
สมรรถภาพทางเพศเร็วต้องเปิด รถทิ้งไว้
เอออาจำไว้นะ
อ
นะครับ
ืม
พี่พี่เพิ่งได้ข่าวมาเหมือนกัน
สองถึงสามนาทีนะครับก่อนที่จะเข้าไปนั่งขับ
เปิดทิ้งไว้
เออเปิดให้มันระบายอากาศออกนะคะ
ต้องสตาร์ทสตาร์ทเครื่องเปิดเครื่องปรับอากาศในรถ
เปิด
เปิด
ครับปรับ
ด้วยไหมครับเปิดแอร์
แอร์เปิดแอร์
ปรับอากาศทิ้งไว้แล้วก็เปิดประตูไล่ออกไล่อากาศออก
ไล่อากาศในรถอ่ะอืม
อืม
เช่นเดียวกับน้ำที่จะเก็บไว้ในรถน้ำดื่มก็ไม่ควรจะเก็บในที่ร้อนควรจะซื้อใหม่เลยนะครับถ้า
เออ ไม่ควรเก็บอืม ใช่ทิ้งไปเถอะ
ครับ
ร้อนปั๊บน้ำในขวดก็จะไม่มีเป็นผลประโยชน์แล้วนะครับ
อืม ค่ะ อันนี้คือการป้องกันก่อน
อ่า
อันนี้คือวิธีการป้องกัน
เลยอยู่ที่ร่มเริ่มเลย
ครับ
นะครับ
เออ
อีกวิธีการป้องกันง่ายๆอันนึงคือสีผ้าเนี่ยสามารถทำได้เองคือหาซื้อน้ำมันน้ำมันปลานะครับ fish oil เนี่ย
อืม
ค่ะ
เพื่อเป็นการป้องกันระบบของการต่อมเหงื่อที่จะปิด
ที่จะปิดใช่ไหมอาจารย์
ครับและทำให้เกิดการความชุ่มชื้นเนี่ยแล้วก็ไม่แพ้แดดง่าย
อืม อืม
อ๋อ
ด้วยนะครับน้ำ
น้ำมันปลา
ครับ
มันปลาเนี่ยควรจะเป็นชนิดที่ไม่ใช่บำรุงแค่สมองแต่ควร
อะไร
อืม
จะเป็นชนิดที่ทั้งบำรุงสมองและเเขาเรียกว่าลดคอเลสเตอรอลแล้วก็บำรุงของผิวซึ่ง
ครับ
อืม
อืม
ก็คือจะเป็นเป็นเกรดที่ว่าไม่ใช่เป็นเข้มข้นแต่เป็นเกรดอ่อนนะครับนี่คือสามารถดูแลในสุขภาพองค์รวมไม่ใช่แค่สมองได้นะครับอย่างนั้น
ฮะ อืม อ่า
นะครับนั่นคือส่วนหนึ่งในเรื่องของการป้องกัน
ครับ
อืม
ทีนี้วิธีแก้ไข
อืม
นะครับ
อืม
คุณหมออาจารย์หมอเคยรับปากว่า ในปีนี้เราจะหาอะไรบางอย่างอุปกรณ์เนี่ยที่คนทางบ้านที่สามารถจับจ่ายซื้อหาได้แล้วก็เอามาใช้ในการ
ใช้เองได้
ใช้เองที่บ้านและคล่องตัวในการใช้นะครับคุณหมอก็ได้สรรหาส่วนหนึ่งที่จะเป็น ประจุลบนะครับนี่คือแผ่นประจุลบนะครับเขาเรียกว่าทำจากเขาควายน้ำนะครับ
อืม
เขาควายน้ำเนี่ยรูปทรงเนี่ยจะมีต่างๆกันไป
ครับ
บางอย่างก็จะทำมาจากหินอ่อน
พวกนี้สวยนะ
อืม
นะครับอาจะมีรูปทรงต่างๆแต่ความถนัดของการใช้เนี่ยก็จะมีต่างกันไป
มันมันคือกัวซาป่ะครับ
ในประเทศจีนเขาจะเรียกว่ากัวซา
ครับ
นะครับแต่ในประเทศอื่นๆก็จะเรียกอีกรูปแบบหนึ่งไม่เหมือน
อ๋อ
อืม
กันแล้วก็เทคนิคกับรูปทรงเนี่ยมันก็จะมีผลด้วยกับการใช้นะครับฉะนั้น
ครับ
ง่ายๆวิธีก็คือเราจะหาอะไรที่มันเบานะครับแล้วก็ไม่แตกง่าย
อืม ครับ
ฉะนั้นภาชนะหรือหรือว่าวัสดุที่เราเลือกใช้เนี่ยก็คือแผ่นที่เบานะครับซึ่งทำมาจากเขาเขาควายน้ำ
อืม ครับ
ตัวนี้วิธีการใช้ในการดูแลของคนที่มีปัญหาเรื่องของไข้แดดแล้วเนี่ย
ฮะ
ไข้แดด
วิธีการแก้เขาเรียกว่า sunstroke เนี่ยทำไงนะครับ วิธีการใช้อันนี้คือจับจะมีลักษณะทรงเว้านอกกับทรงเว้าในนะครับ
ถ้าเป็นไข้แดดแล้วนะอืม
ครับ
เราจับนะครับในเส้นในตำแหน่งที่เป็นลักษณะของมีกระดูกนะครับไม่ใช่เป็นเป็นเนื้อหนาอย่างหน้าท้องนะครับถ้าหน้าท้องเราจะใช้
เว้าเว้าลึก
เว้าเข้านะครับ
อืม
เว้าเข้า
บริเวณหน้าท้องแต่ถ้าเป็นสันหลังนะครับหรือแขนนะครับหรือกระโหลกศีรษะเนี่ยเอาที่เว้าออกเนี่ยจับ
อืม
อืม
นะครับนิ้วโป้งจับเช่นนี้
อืม
ครับ
นะครับระหว่าง
อาจารย์นิ่งๆนะ
เราจะไม่เกร็งข้อมือข้อนะครับหรือข้อนิ้วเสร็จแล้วนะครับขออนุญาต
อาจารย์ถือนิ่งๆนะ
ครับครับผม
เป็นนะครับเป็นโมเดลนิดนึง
ครับ
เอาเลย
สำหรับคนที่เป็น sunstroke นะครับสิ่งแรกที่จะต้องทำเนี่ยเราจับปั๊บเนี่ยนะครับเราจะขูดออก
เป็นแล้ว คือเป็นไข้แดดแล้ว
นะครับนี่คือการปรับระบบหมุนเวียนเลือดขูดออกนะครับสองด้าน
อืม ฮะ
โดยเฉพาะเรื่องของปอดกับหัวใจนะครับ
ที่บอกว่าหนักเนื้อหนักตัวแล้วเนี่ยนะอาจารย์นะ
ครับ
อืม
อืม
จะมีการปวดเมื่อยมากปวดร้าวทั้งตัว
อ่าปวดเมื่อยหนักเนื้อหนักตัว
ครับ
นะครับแล้วก็ไม่มีแรงนี่คือตัวหลักเลยนะครับ
อ่า
อืม
พอเราบริเวณหน้าอกเนี่ยนะครับขูดออกนี่ประมาณสักสิบรอบจนทั้งเขารู้สึกดีขึ้นอันที่สองคือขูดข้อพับนะครับข้อพับแขนใน
ครับ
ข้อพับ
นะครับ
อืม
สองด้านนะครับสองด้าน
อืม
นะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยหันหลังนิดนึงครับ
ครับ
ส่วนที่สามนะครับก็ขูดสามส่วนนะครับคือขูดนะครับระหว่างสันหลังนะครับโดยเอาส่วนที่นูนออกขูดสันหลัง
ค่ะ
นี่คือการปรับระบบหมุนเวียนเลือดแล้วก็เป็นการที่เปิดเปิดล็อกต่อมของต่อม
ลง ขูดอะ
อื
เหงื่อภายใน
ขูดลงนะ
ม
นะครับ
กี่ครั้งอาจารย์
ประมาณห้าครั้งถึงสิบครั้งนะครับเราจะถามเจ้าตัวคนที่มีอาการเนี่ยว่าเขาหายใจออกหรือยังนะครับแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายบริเวณที่เราเราขูดหรือยังนะครับ
ครับ อ่า คือคือถ้า
อันนี้คือไล่ให้เกิดการเปิดต่อมเหงื่อ
อาการที่เกิดขึ้น
นะครับกล้ามเนื้อสองด้าน
ต้องต้องต้องทำการขูดโดยผ่านผิวหนังโดยตรงหรือว่าผ่านเสื้อผ้าได้ครับ
ผิวหนังผ่านเสื้อผ้าได้ครับแต่ถ้าทางที่ดีเนี่ยคือผิวหนัง
ฮะ
จะจะเร็วกว่า
จะดีกว่า
แล้วก็การใช้น้ำมันในการขูดก็สำคัญ
อืม ครับ อืม
ใช้น้ำมันอะไรคะ
สำหรับ การหมุนเวียนเลือดทั่วไปเนี่ยเราสามารถใช้น้ำมันมะพร้าว
ครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นลักษณะของการเปิดต่อมเหงื่อใช้น้ำมันมะพร้าวไม่ได้
อืม ครับ
ควรจะใช้น้ำมันที่มีความรสร้อนเย็นนะครับไม่ได้ร้อนอย่างเดียวแต่เป็นร้อนเย็นนะครับอย่างเช่นพวก
อืม
เขาเรียกว่าที่เขาทานดื่มทานกันได้เนี่ยก็จะมีเป็นพวกสะระแหน่ นะครับส่วนผสมของน้ำมันสะระแหน่พวกนี้นะครับซึ่งในต่างประเทศในประเทศอังกฤษก็จะมีนะครับกลิ่นประมาณอย่างนี้นะครับที่คุณหมอเอามาให้
อืม ครับ
นะครับ อันนี้เนี่ยจะนะครับระเหยเองได้โดยที่จะไม่ติดเสื้อผ้า ประมาณนี้นะครับจะร้อน
อืม
อันนี้คือช่วยในเรื่องถ้าเราเป็นไข้แดดแล้ว
เย็น ครับนะครับแต่ถ้าน้ำมันมะพร้าวไม่เหมาะเพราะว่าจะไม่เปิด
อืม
อืมหอม
เปิดผิวหนังให้นะครับ
ก็คือลงน้ำมันไปก่อนโอ้หอมมาก
อืมหอมอ่ะ
ครับลงน้ำมันในบริเวณที่เราจะขูดนะครับแล้วเราก็ขูดไปนะครับฉะนั้นทำไมคุณหมอเน้นว่าจะต้องเป็นประจุลบเท่านั้นไม่ใช่เป็นโลหะอย่างอื่นเพราะโลหะเนี่ยพอถือไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะร้อน
ฮะ ครับ ขูดไปอืม ครับ
พอร้อนปั๊บเนี่ยมันก็ส่งประจุร้อนเข้าไปหาประจุร้อนฉะนั้นก็เวียนอยู่ตรงนั้นมันไม่คลายพิษออก
อืม มันไม่ไปไหน
มันไม่เปิดต่อมเหงื่อให้ฉะนั้นสิ่งที่ใช้จำเป็นจะต้องเป็นประจุลบยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่านั้นนี่คือส่วนหนึ่งสำคัญมาก
ฉะนั้น ครับ อ่า ลบเพราะว่าข้างในเรามันร้อนเพื่อเอาลบดึงความร้อนออกมาเหรอฮะ
นะครับ ความร้อนในร่างกายเราเนี่ยจะเป็นประจุบวกฉะนั้นร่างกายเรามีเวลาประจุบวกเนี่ยมันจะวิ่งไปทั่วร่างกายเพื่อหาประจุลบในการคลายออกแต่ในเมื่อต่อมเหงื่อมันปิดเนี่ย
อ่า ครับ อืม มันก็ไม่มี
มันก็จะวิ่งออกไม่ได้
มันก็ไม่มีทางออกไม่มีจุดลบไม่มีประจุลบมา
อืม
ใช่
ดึง
ใช่ครับนะครับฉะนั้นจำเป็นมากๆนะครับฉะนั้นก็นี่คือวิธีหนึ่งในการดูแลของไข้แดด
อืมอ๋อก็เป็นหลักการทำงานง่ายๆครับ อืม
นะครับ
ค่ะนะคะใครที่ชมรายการอยู่ก็โทรเข้ามาพูดคุยกับอาจารย์ได้นะคะ
นี่ส่วนหนึ่ง ครับ
ครับ
ศูนย์สองห้าห้าสี่หนึ่งแปดเจ็ดห้าถึงหกนะคะนะต่างจังหวัดน่าจะเป็นเยอะอาจารย์
อืม
ครับ
ยังไงก็ป้องกันไว้ก่อนดีกว่า
ต้องครับตอนนี้ส่วนที่สองที่เรานอกจากเป็นไข้แดดไข้หวัด
ครับ
นะครับ
อืม
ไข้หวัดเนี่ยจะต่างกันว่าที่มาเนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะว่าอากาศมันร้อนจัดแต่เป็นเพราะว่า
ครับ
อืม
ภายในของเราเนี่ยคืออ่อนเพลียอ่อนแรงเช่นว่าหนึ่งนอนหลับไม่พอสองกิน
ค่ะ
อืม
อาหารไม่เป็นเวลาขับ
ค่ะ
ครับ
ถ่ายไม่เป็นเวลานะครับสิ่งเหล่านี้นะครับรวมถึงการที่อยู่หน้าคอมพิวเตอร์นาน
อืม อืม
อืม
ๆนะครับการที่อยู่หน้าคอมพิวเตอร์มันนานๆปั๊บเนี่ยคือเราประจุไฟเนี่ยจากคอมคอมพิวเตอร์หรือหน้าจอเนี่ย
ครับ
ต่อกับหม้อแปลง
อืม
สายตาเราสองข้างเนี่ยนะครับข้างหนึ่งจะมีประสาทสองคู่นะครับสองคู่เนี่ยจะเป็นการที่จ่ายน้ำออกไปที่จอจอประสาท
ค่ะ
ครับ
นะครับจอหน้าจอเราทำให้เราเสียน้ำมาก
อืม ตาแห้ง
อืม
พอเสียน้ำมากปั๊บมันไม่เพียงตาแห้งครับ
ตาแห้งปากแห้ง
จะทำให้คอล็อกบ่าล็อก
โอ้
อื ม
อักเสบตามบริเวณนะครับต้นคอนะครับหรือว่าหน้าอก
โดยไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมอาจารย์
จะร้อนจะร้อนจัดนะครับแล้วก็คอจะหมุนไม่ได้
โอ
สิ่งเหล่านี้คือ้การสูญเสียน้ำฉะนั้นร่างกายฉลาดมากในการสั่งให้หยุดทำงานโดยการทำให้เรามีอาการเหล่านั้นเนี่ยให้หยุด
อืม
อืม
แล้วไปพักเพื่อจะให้ได้อากาศบริสุทธิ์ได้น้ำเข้าไปนะครับนะฮะเพื่อเสริมในความชุ่มชื้นเข้าไป
ดื่มน้ำ ไปหาอากาศอืม อ๋อ
นั่นคือส่วนหนึ่งฉะนั้นการที่เรามีเป็นไข้หวัดเนี่ยนะครับก็คือภายในเนี่ยไม่แข็งแรง
อืม
ร่างกายที่ขาดเนี่ยให้เป็นไข้หวัดเพราะอะไรครับขาดวิตามินซี
อ่าแน่นอนใช่ครับ
มนุษย์เราเนี่ยเป็นเป็นสัตว์อย่างหนึ่งที่ไม่สามารถผลิตวิตามินซีได้เอง
อืม
ต้องอาศัยในการบริโภคพวกมะกรูดมะนาว
อืม
ครับ
ของเปรี้ยวนะครับ
ของเปรี้ยว
นะครับแต่ในสภาวะแวดล้อมที่ ที่ที่แย่แล้วก็มลพิษที่แย่ขึ้นเนี่ยถามว่าวันหนึ่งเรากินน้ำมะนาวได้กี่แก้ว
ครับ อืม
นะครับ
ผลไม้ไม่ได้เหรอ
ผลไม้ได้แต่สารของวิตามินซีที่เราต้องการใช้ในวิตามินซีคือสารไบโอฟลาโวนอยด์ไบโอฟ
ไม่พอ
อืม
ลาโวนอยด์นี่คือการที่สามารถดูดซึมสารอาหารห้าหมู่ที่เรากินเนี่ยให้เกิดการเผาผลาญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถกักเก็บได้มากขึ้นแต่ถ้าไม่มีสารไบโอฟ
อืม
เดี๋ยวฟังหน่อย
ลาโวนอยด์มากเพียงเพียงพอเนี่ยวิตามินซีตรงนั้นเราต้องทานเยอะมากในในวันหนึ่งแล้ว
อ๋อ
อืม
ทำให้เกิดเป็นกรดในกระเพาะและเป็นแผลในกระเพาะได้
อ๋
อ
ง่าย นะครับ
อ
ืม
ฉะนั้นในสมัยปัจจุบันเราจะเรียกว่าสารวิตามินซีที่มีไบโอฟลาโวนอยด์สูงเขาเรียกเอสเตอร์ซี
มีเยอะแยะนะ
ครับ
นะเอสเตอร์ซีจะมีสารไบโอฟลาโวนอยด์มากกว่าวิตามินซีประมาณ สี่ถึงห้า เท่าตัว
เหรอ
อืม
ไปหาได้ที่ไหนแล้วเนี่ยเอสซี
นะครับ สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาที่เป็น นะครับเป็นเป็นผู้นำนะครับหรือว่า
ครับ
โทรเข้าไปที่ศูนย์
อืม
นะครับอาจารย์หมอนะครับจะเป็น เอส ซี นั้น เอส ซี มันก็จะมีสองกลุ่มด้วยกันว่าเป็นลักษณะของเคลือบที่มีสารเหล็กกับไม่มีสารเหล็กแต่หลักๆของ
อืม
เอส ซี เนี่ยประโยชน์ของการใช้งานคือมันจะต้องไม่เป็นกรดไม่เป็นด่างมากไปเพื่อไม่ให้กัดกระเพาะ
ครับ อืม
อืม
สอง ถ้า เอส ซี เนี่ยจะต่างวิตามินซีด้วยว่าถ้าเราใช้วิตามินซีเยอะเกินไปต่อวันเนี่ยมันจะทำให้เกิดหินปูนในระบบกระเพาะ
เอ้า
ครับ
แล้วพอหินปูนมีมากมันก็จะไปเป็นนิ่วในกระเพาะ
เอ้า
อืม
ฉะนั้น เอส ซี เนี่ยมันจะไม่เป็นกรดไม่เป็นด่างมันจะเป็นค่า
อืม
พี เอช เจ็ด ก็คือ จืดๆ
ถ้าใน
เป็นจืดๆพอเราเคี้ยวเข้าไปเนี่ย
กลาง
มันจะผสมกับน้ำลายและสร้างวิตามินรวมกับน้ำลายเองฉะนั้นการใช้ เอส ซี ให้ได้ผลที่สุดเนี่ยไม่ใช่การกลืนแต่เป็นการ
ต้องเคี้ยว